สวัสดีครับกับผมนายกิติธรภูกิ่งเงิน
สวัสดีครับผมนายวุฒิชัยจิตชู
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการตั้งวาล์วครับ
ครับ
อันดับแรกนะครับให้เราเช็คว่าตอนนี้มันเป็นอัดสูบของสูบไหนครับผม
ตั้งสามตัว
ตอนนี้อัดอัดสุดอยู่ที่ สูบหนึ่งนะครับ เราต้องการตั้งสูบหนึ่งแล้วก็หมุนครับหมุนเครื่องครับผม
ไปไปอีกอีก อีกหน่อยนิดหน่อย อีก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 
ขึ้นจังไง
พอ
ถ้าเราจะตั้งสูบหนึ่งนะครับ ให้เราเช็คสูบสี่นะครับผมว่า สุดไหม
สูบสี่มันจะ
ครับ
ครับ ใช่ป่ะ เวลาเราตั้ง ว่ามันจะเขียนไอดีเสียเสียยี่สิบ
ไอเสียยี่สิบนะครับผม ไอ ดี ศูนย์จุด สองห้านะครับผม
ไอเสียศูนย์ กูไปเที่ยเลย ใน ว่าวมี ไอดีตัวหนึ่งไอเสียตัวหนึ่ง
ชิมได้ รอบตัก ทำใจแน่
ตั้งอะไรได้รู้จัก
นิ่มนิ่มนิ่มกันเอาเส้นหนาหน่อย ต้นสะดุด
ต่อไปนะครับ ไอ ดี นะครับ
ดูหรอ เอาไป ได้หรอ เอาเรื่องมาเลย
ต่อไปนะครับ
ตั้งสูบสามนะครับทีนี้ ไปไป พอพอ หน่อย หน่อย พ
ไปไหน ไปไหน
ต่อไปตั้งสูบสามครับเหมือนเดิมครับผม
นอนถ่าเลยเราจักไปใส่
ใช้ ฟิลเตอร์เกตนะครับ
เนาะ
ได้ไหม
เขาต้องค่ายออก มุมแล้วเขาตั้ง
กูจะ
คือค่ายพอ
ไหนบ่
ไปไหนเอา
ต่อไปดีเหมือนเดิมนะครับผม
ตั้งว่า
ตั้ง
เดี๋ยวไอ้ซุ้มนี่ส่วนจะเข้า
ได้บ่
ใส่แค่ไร
นี่สอบไป
ส่วน ได้หรอ
วางยา อยากสอบมันเร็ว ต้องการตัวแบบมาตรฐาน
ตัวอะไรได้ไหม
วันนี้เชียร์โบ๊ทแบกไม่ได้เลยเชียร์โบ๊ทแห้งเรา
ฮะ อันสอบเลย หนึ่งสามสูบสี่นะครับทีนี้ ตั้งสูบสี่นะครับ หนึ่ง สามสี่สอง
สอบที่ต้อง
อีก อีก
ที่มันเลยแต่พวกเราแต่ว่าอยู่
พอพอ
อีกสองซื้อ
เอาไปเล่นนี่เอาสบาย
เอา
เหมือนเดิมครับผม ไอเสีย ศูนย์จุดสองห้า นะครับ
พอไหมเกิดบ่
เอาออกอีกจังไหม
จะสอนตอน
เข้า
กลางภาค
มึงมาตั้งอันก่อนตั้งอันตัวเก่าก่อน เอา
ได้อยู่ได้เข็นโต๊ะได้เข็นเครื่องได้ยกเครื่องขึ้นแท่น ตอนประกอบ
เอาไป เอา ไอเสียนะครับเปลี่ยนอันไหม
แม่น่ะ
เปลี่ยนระบบ
ไอดีนะครับผม
โอ้
ครับผมครับ
สงกรานต์สิเลนสบิว
ได้ไหม
อะไรนะครับ
สงกรานต์ สิเลนสบิว นี่
กินมือกินสมองด้วยขอลอง
สูบสองก็จบเลย เอาเลย
ต่อไปสูบสองนะครับผม เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับหาสูบสองอัดสุดนะครับ
ไหวเปล่า
หาสูบสาม ไปไป พอพอ
ไอ้ตัวโทรศัพท์อะไม่
เออ เอาศูนย์จุดศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุดสองนะครับผมเหมือนเดิมครับ
บางคนแม่งมีผมสามเส้นเนาะ
เปิดว่า
โบ๊ทโบ๊ทเสร็จแล้ว
พอไป
ไปส่งให้เครื่อง
อันนี้ มีกี่กลุ่มที่อ่านแล้ว ตั้งมาไปกี่
สองครับ
เอาละครับเหมือนเดิมครับ ไอดีเหมือนเดิมครับผม
อืม มึงก็เรื่องของ
อยากกลับบ้านเลย
ของบ้าน
ไปไป
แยกบอก
เอา ลอง เรียบร้อยนะครับ
พวกเราขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับผม